ไปไป
สบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้าลุงเบิร์ดสุขุสุคนเนาะเปิดภาพมาเมื่อนี้ก็ อยู่เรือนครัวพ่อแม่พี่น้องเนาะกำลังแกงไก่ ใส่หมักเอ๊ะแม่วันเนาะหมักเอ๊ะในกยังเหลือสองหน่วยเอ้ยยังเหลือหน่วยหนึงหน่วยที่สองผ่าแล้วเนาะเดี๋ยวตอนเบ้นนี่กะตอนเที่ยง ที่ต้มข้าวให้น้องเจนี่แน่พ่อแม่พี่น้องเนาะเสียงก็แหบๆ กำลังเฮ็ดกิน อาหารเช้าพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะมีเปิดตื่นมากะ จักไผมาหาพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะว่ามาหา บ่อเตียงทองว่าซั่น FC ฝั่งไทยเนาะ มาหาจักมาหาเหมือนว่ามาหาบ่อเตียงเนาะพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะแบบ อัน มาหาญาติมาหาอาเนาะอาแล้ววันนี้เราอาแล้วย้ายบ้านไปอยู่บ้านอื่นหั้นนะมาหาแล้วบ่เจอจักสิไปทางใดแล้ววะ อันนี้สิเป็นหมูแห้งแล้วก็เป็นหอยเนาะ น้องมิวดี้ซื้อมาวันเพิ่นอยากไล่เห็นประตูก็เป็นแจว กำลังแต่งครัวกินอยู่เนาะแม่พี่น้องเอ้ย นี่ก็สุกเรียบร้อยเลย อันอิหยังก็บอกกี้นี่ แต่วันนี้นั่นอาย้ายไปหม่องอื่นเนาะหาบ่เห็นบัดนี้ มันมีไผจับกล้องให้แต่กะขาตั้งกล้องมัน เพ แกงไก่พ่อแม่พี่น้องเนาะบ่มีข้าวบงข้าวเบื่อหยังเลย แกงแบบ ดิบ ดิบร้อนเนาะ มาหาญาติว่าซั่นนะ แต่บ่ฮู้ว่าสิไปทางใดวะก็เลยอัน ขี่รถสามล้อมาหาบ้านบ่อเตียงใช้น้ำลายโพดเนาะ มาแต่เช้าๆพวก7 โมงพุ่นเนาะก็แต่แม่ตู้ กำลังมาส่งน้องบิวแม่ตู้ออกไปหน่อยหนึงแล้วก็มา ถ้ากินแซ่บบ่แซ่บก็กินเด้อ FC ไทยเอ้ยเนาะถ้ากินถึกปากเพิ่นเด้อบ่ ถ้าซ่าเฮาว่าแซ่บอยู่เนาะใส่เกลือเป็นนัว ปลาแดกหน่อยหนึง ใส่น้ำลายโพด ตอนแรกว่าสิอันต้มไก่มันเปื่อยก่อนว่าซั่นเนาะแต่ก็จังสิแกงว่ะ แม่ตู้มันแต่ตลาดให้กินแล้วบ่แล้ววะยังอะ ก็ถืออัน เข่าของมาคักแน่แล้วแม่พี่น้องเนาะ เป็นอัน เครื่องของที่เราสิมาให้ญาติเราหั่นแหละ สิไปทางไหนแล้ววะ เอาบ่วงก่อน ล้างบ่วงใหม่ก่อน ล้างแล้วมันเป็นคราบน้ำมันบ่แห้ง ไปพี่น้องเลยเนาะเอาไปสู่เพิ่นกินก่อนบัดนี้ สู่อัน FC ไทยกินก่อนเนาะจาก อายุซ้ำประตูนี่ไปจักพ่อแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวบ่มีมือจับเด้อบัดนี้เดี๋ยว ขอตัวไปเบิ่งพุ่นเลยเนาะบัดนี้อ้าว
ว้ายบ่ต้องยากเลยครับผมกินมานี่จะตลาด ก่อนผมมาฟาดนั่นนี่ผมว่าสิออกมาแต่เช้าผมก็เลย
อ้าว กินกินน้ำกันนี่
กินก่อนอะไรครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายเขาก็คือเขากิน
อ้าว
ว้ายบ่ได้ยากบ่ได้ยากเลย
เออ
เจ๊เดี๋ยวดิมาแม่
มาแล้วแม่นี่เอ้ย
มาเห็นก็ดีมาเห็นหน้านี่ก็มาฮอดนี่ก็ดีใจแล้วผม
เอามาไอ้น้ำมาพี่ก็ได้
เห็นแต่อยู่ในคลิปเบิ่งแต่อยู่ในคลิปเนาะ
เจน เจนนะพี่
มาไหมลูก
เออมีโอกาสมาแล้วก็ โอ้ยไปเยี่ยมไปยามไปเรียนน้ำเบิ่งเลยนะ
ลองเบิ่งเนาะ
ต่างหาประสบการณ์
เอาเอาเอากินจ้ะ
เอาแล้วพอเลยครับเอาเลยครับ
ตู จ้า
เรียบร้อยดีครับ ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลาย
เอาละให้เอ้ยได้กินข้าว เอ้ย ดูนะ
ข้าวเจน
กินเลยเจนกินแล้วหมดถ้วยหนึ่ง
กินว่ากินไหม
เจนกินแล้ว
กินหมูอ่ะ
เดี๋ยวจะไปกินไว้หมูแล้วนี่นะ เขาจะไปแช่ตู้เย็นไว้เปื่อยเบิด
ถ้ามันเป็นตะกินแล้วเขา
ต้องแช่ตู้เย็นนะมาเว็บเอา
จะกินอยู่ชิ้นไก่ยาปลาตาตรงนี้ คือนี่แก
มันคันหมูอ่ะ
บริการของมันตาหน่อยเลยดิ มันตาหน่อยมันทุกคน
นี่จะอยากบ่ จะอยากบ่
อืมโอเค
ฮะ
อืม
โอ้ยหาข่าวว่าชูกินก็บ่กินมาแล้ว
โอ้ยผม
บ่แม่
ใส่
จะบ่เจน อืม มาเล่าได้จังมือเลยนี่
ผมมา
มามื้อนี้บ่
หมู่บ้านครับมาหมู่บ้าน
ว่านี่ มาแต่จังหวัดอะไร
ร้อยเอ็ดครับ
ร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด
มาเมื่อวานนี่นอนในบ้านพักแล้วว่าคืน
แม่นครับนอนอยู่บ้านพัก อย่างสอนใจ
จางบ่ได้แกงไก่
ยังไม่กิน ไปหาว่าคุณ
จางบ่
เราไม่ใช่หรอ
<laughs> กินไก่กินไก่เชี่ยวเขียวติ อ่าแซ่บบ่ แซ่บบ่ อืม
อืม
ตกเลยฮะ อืม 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 งอมงอมงอมนอนกินนอนกิน นอนกินนอนกินเอ้ยนอนกินนี่เด้อ แซ่บบ่
แซ่บแซ่บพอเลย
อืม
เห่าเลยใช่ไหม
แซ่บเกินดิ
แซ่บเกิน
แซ่บเกิน ไปจ้ะ แซ่บบ่จิ แซ่บบ่กินหมูนะ
มาสมัยมาแต่นี่ทางก็
เรากินยังเลยเนี่ย
ไป
ยำบัวเนี่ย
กินหมกหมู กินใส่หมกหมู
ไอ้เนี่ยออกออก
อืม อืม ใจเคยอายปะ หยังคนนี้หน่อยนี่ ฮะก้มหาหยัง ไก่กุ๊กกุ๊กกุ๊กไก่ใช่กุ๊ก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 ไก่ ฮะกุ๊กกุ๊กกุ๊กไก่ โอ้ไก่มีหลายสีเจ็ดสีเลยดิ
แต่ว่าวันหยุดอื่นพื้นก็ยังจะเดียวว่าอีบะลายจะได้ป่ะ แม่อื่นมาบ่มาบ่เอ้ยพื้นได้เหรอ
อืม บอกอยู่ว่าเนี่ย ไปบือเทชุกิดายาเนาะ มันหยุดเลยยังขี้ข้านนะฮะนั่นเบียกไปไม่ได้แล้วอย่าออกเลยแล้ว
ไม่มีปัญหา
อืม
ไปประตูเขาสองมือแล้วไปส่ง
อืม บอกเอาเท่าไรอยู่ นี่ประตูเขาบ่ได้เหรอยันชะคูหาย
มาหาแล้ว
มื้อนั้นก็ยังอันนั้น บอกมัน
บอกไม่ได้มันจองมือไปแล้ว มันแต่มันนี่เนี่ยมันนั่นได้ใช่ไหม
อ่า เขี่ยวตามโต๊ะแหละ นะกุ๊กกุ๊กกุ๊กไก่ไก่ไก่กุ๊กกุ๊กมาเลยให้ปิดกับกับเลย ให้ปิดกับกับเลย กับกับกับ กับกับกับ เนี่ยกินแม่มไว้อะ อ๋อ
แล้วเขาเรื่องเรียนครับ
เจ้า กินแม่มปะกินแม่มปะ มาเอ้ย เข้ามาในเข้ามาใน กินแม่มก่อนกินแม่มก่อนแม่มเสียแล้วอันนี้ เอามันกันละ เอ้ยไปตกโต๊ะให้ตกโต๊ะหน่อย สะออยได้โต๊ะงุยกันให้ ว้ายสะออยได้ก่อนหน่อย
เฮ้ยก็ลืมเพิ่นบอกก็ลืมเพิ่น
จ้ะ เฮ้ย โอ้ย
โอ้
เฮ้ยโอ้ยอยู่นี่นี่ พอนุพนกลับกลับเลย พอลุงเราคุยกับประตูอะ <laughs> หาข่าวมาแล้วกินแล้วมากินเช้า เรากินมาแต่หวังวันพักเลยแล้วอะ
นอนบ่นอนนอน
บ่กล้าไปถ่ายแล้ว ถ่ายสำนั่นก็พอเด้อป้าลุงเด้อ FC เด้อเดี๋ยวเสียหาย ว้ายเมงเมงเมง ไงมูโย โทรหาไอ้อ้วนอยู่
ไม่ใช่
เออ
แต่มันเข่ามาส่วนอยู่ในหัน
เมงนะเข้าเลย
เด้อยู่อันนั้น อยู่ในกระจก
ไปแล้ว มาเลยแม่หมูก็ใส่ไปให้เราอะ กุ้งก็ใส่ไปให้ตีนก็ใส่ไปให้อยากกินอยากยังอยากตัวไรเฮ็ดเอาอะ
นอนนอน เปิดชวนเธอตามเลยว่า
ตามบ่มื้อนี้มื้อนี้ตามอีกบ่
ตามกุ้งตามกุ้งกับตีนไก่นะ
ตามก็มื้อนี้ยากอีกซะ มีไฟยังบ่ได้เอาเข้าตู้เย็นครับยังว่ามัน
มื้ออื่นเฮ็ดเนาะ กินตามอีกแล้ว
เอามาหุงใส่น้ำเด้อดิบอกมันเด้อ
มีบ่ หุ่งใช่ที่สวนนะ
มีในสวนเลย หุงมาแต่แม่บ้านแม่บ้าน กินเบิดละ แซ่บ นี่บ่ได้อยากนอนนี่ดิเอ้ยอยากนอนเพิ่นอยากนอนก็นอนง่ายยุงไงเท่ดีนะชาแมงวันนี่ ป๊าด คิดว่าแมงวันต่ำแล้วไผ
ว่านี่นอนเฮิง วิทย์อยู่ตั้งแต่จะไปว่าบ่หยุดเลย
แต่อยู่เงียบแล้วนอนเถิงนี่ดิ
นอนเลย
แต่เสียงเช้าๆอดๆกันนะแป๊บเดียว ต้มข้าวให้เจนี่แล้ววันนี้เหลือถุงเดียวตอนเที่ยงก็เบิดละ
ต้มอีกวะ ใช่ว่าสิบ่ต้ม
ซื้ออันผักมาเลยกินนี่ บ่ปอดมันคือยังกินอยู่หั่นนะ หานอนอาปังกงกง ใส่หมักเอื้อใส่แครอท ใส่หมักเด่น 3-4 อย่างนึงนะมันนี่ผักนะ
นอน
อย่างน้อยอยู่เฮ็ดแครอทแครกเฮ็ดยังไง เคี่ยวอูกัน พอสิไปน้ำประตูบ่ โอ้ประตูเลยเพื่อนแล้ววันนี้ <laughs> ประตูเลยเพื่อนแล้วเจ็ด ประตูเลยเพื่อน FC ไทยแล้วประตู ไป
เราเตรียมตัวแล้วสิ
ฮะ
เราเตรียมตัวแล้ว
แล้วกูถือกรุ๊ปนี่เนาะโอ้ตู้ได้เพื่อนใหม่แล
ว่าเรามีหมวกอยู่เนาะ
้ว เออเรามีหมวกอยู่เนาะ พาเราลงหลับหน้าแล้วดู เออ เอาเลย ไปแล้วพุ่นเนาะ ไปเก็บหมักแตงไว้แมงวันจื้อ ไปประตูสิไปหน้าแล้วบัดนี้ ไปดิวอ่ะ ว่าซัดประตูอันขี่รถจักรไปกับ ประตูฝั่งไทยกัน กำลังสิไป
พาลุงไปเที่ยวตรงหน้าก่อนเด้อ
ตัวไปเที่ยวตัวมาบ้าน
ไปเบิ่งดูหน้าบ่เตียงเขางามบ่
เบิ่งหน้าเบาเตียง ที่เห็นจะอยู่ในคลิปไหม
ที่พาเข้าไปในบ้านในเบิ่งเฮือนในแล้วก็จังรอออกพุ่นเราบ่เห็นบ้านเทื่อ
มันเบิ่งมาแล้วก็
เอาแล้วแม่น้ำแข็งนะ
เห็นของจริงของแท้นะ
เอาไปใส่ติ๊กๆอย่างเนี้ย
เอานี่นะ พาไปตรงหน้าบ่เตียงก่อน
ตู้ได้เพื่อนแล้ว
เห็นตัวเห็นแต่อยู่ในคลิปเนาะ มาน้ำคลิปก็ทัดตามมาทางนี้
ไป เที่ยววัด เที่ยวไปวัดโทมาเอาหน้า จะถ่ายเอาเด้อ
ถ่ายผมนั่นอยู่ผมก็ทักนั่นอยู่ดอกผมก็มาอันหากัน
พาเลาะ
ถ้าเถียงนากับมีเพื่อนอยู่เนาะ
เพราะเดี๋ยวว่านั่นอยู่นี่เมียไปฮอดบ้านผมเลยว่าไว้พี่น้องมึง นี่เรามาบ้าน ยูทูบเบอร์ดังของเมืองลาวเนาะ เมืองไทยอันดับหนึ่งเลย เบาเตียง
ไปไป
เอาน้ำร้อยให้
ถ้ากันน้ำให้เรากินเรากับผู้กิน ไปเลย กดลงมาจากรถสามล้อเมื่อเช้านี้ได้นี่ โอ้ยพี่น้องเนาะจักสิแม่นหยังเสื้อผ้าเราบ่หรือว่าจังใด นี่จักสิแม่นหยังเป็นตาย้าน <laughs> คือคันผมคันเทมจังสิจังคันผมยาวบ่เรามาลบกาจังคันผมยาวไปจังเนาะ
เอามาไปทางไปแล้วไปซะแล้ว มาหาเช้านะ
ไปแล้วไปแล้ว ประตูได้เพื่อนแล้วไปนา พาเราลงดำนาไว้ยังแล้ว
เราบ่อยากมาเลย
บ่ได้เป็นเพื่อนปูวันเลย ปูวันก็อยู่หน้าเพื่อน เฮ้ยห่อนทำไมพี่น้องเอ้ย น้ำไทยห่อนว่า นี่
สั่งไปเนาะเราอะ
เอ้ามีเพื่อนเรากัน <laughs> แต่เรา
มีไผดิ
เออมันมีไผอยู่เพื่อนมีแต่ผู้หญิงเหมือนจะไปว่าไผแล้วนางอยู่นอกบ่ได้ไปพี่น้อง ดีวิถาเด้อไปต้มเขากัน อันนี้แค่นี้ประตูเราคุยเป็นเด้เราบอกเป็น ไปเฉยติดเฉย ดิ บ่แม่นมาแต่เล็กน้อยนะ ผู้เฒ่ายังติดเราอะ ว่า
ไม่เฒ่าเลยอะ
เออไม่เฒ่ายังติดเหล้าอ่ะก็ทำอะไร แม่ชิว่าเล็กน้อยติดอย่างเดียวอ่ะ